ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยเรียกว่ามีเหตุการณ์สำคัญสองเหตุการณ์
ค่ะ ค่ะ
นะมันจะเกิดผลอย่างรุนแรงนะฉะนั้นเกิดผลอะไรผมก็เลยในคลิปนี้ย้ำเลย
ค่ะ
คนที่เป็นลัคนาสถิตธนู
อืม
ธนูแท้และธนูเทียมเลยนะครับ จะต้องสนใจและต้องมาทำพิธีรู้จักผม
ค่ะ
พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับพบกับเราเช่นเคยนะครับ
ครับ
กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ของวันที่ สี่ กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมสองห้าหกสี่
ค่ะ
นะ
อือฮึ
ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยเรียกว่ามีเหตุการณ์สำคัญ สอง เหตุการณ์
ค่ะ
นะ สองเหตุการณ์ เหตุการณ์แรกจะเกิดขึ้นในวันที่ สี่ ก็วันที่ สี่ นี้จะเป็นวันที่จะทำพิธีนะ
อืม
จุดเทียนพิชัยมงคลนะครับ
อ่า
มหาโภคทรัพย์เนี่ย
ครับ
อันเนี้ยโดยเฉพาะซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามีลัคนาใดบ้าง
อืม
แต่วันที่สองนะก็คือวันที่สิบนะเหตุการณ์ที่สองแล้วกัน เดี๋ยวพูดวันที่สองเดี๋ยวงง
ค่ะ
วันที่สิบกรกฎาคมคือปลายสัปดาห์คือปลายวันเสาร์เสาร์หน้าเนี่ยนะดาวพระเกตจะย้ายราศี
ครับ
ดาวพระเกตเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวที่เรียกว่าผมพูดมาเยอะแล้วล่ะ เรียกว่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
อืม ค่ะ
นะเป็นคะตะไรติกเลยเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคือเมื่อเร่งปฏิกิริยาฉะนั้นทำไมต้องทำมาตั้งแต่วันที่สี่ผมจะให้ทำเจ็ดวันล่วงหน้า
อืม
เคยบอกไปแล้วว่าปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเวลาดาวจะย้ายราศีเนี่ยมันจะมีหน้าเจ็ดหลังเจ็ดอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก่อนย้ายเจ็ดวันกับย้ายไปแล้วเจ็ดวัน
ค่ะ
มันจะเกิดผลอย่างรุนแรงนะฉะนั้นเกิดผลอะไรผมก็เลยในคลิปนี้ย้ำเลย คนที่เป็นลัคนาสถิตธนู
อืม
ธนูแท้และธนูเทียมเลยนะครับจะต้องสนใจและต้องมาทำพิธี
ค่ะ
ครับแล้วธนูแท้กับธนูเทียมนี้แตกต่างกันยังไงครับ
ให้ได้ ก็เหมือนทุกครั้งที่เราบอกไปว่าลัคนากับราศีนั่นเอง
อืม
ครับ
ค่ะ
นะเพราะว่าอย่างอาพี่หน่อยราศีอะไรครับ
ราศีเอ่อตุล
อ่าเพราะเกิดเดือนตุลา
อืม ตุลาคม
แบงค์
ราศีตุลเหมือนกัน
ราศีตุลใช่ไหมแต่พอผูกลัคนาพอผูกลัคนาปุ๊บพี่หน่อยกลายเป็น
นี่เพื่อนกัน อืม ธนู
ธนูแบงค์กลายเป็น
ค่ะ
พิจิกครับ
นั่นแหละฉะนั้นคำว่าแท้เทียมเป็นอย่างนี้คนที่เกิดเดือนธันวาทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นราศีธนูอย่างเงี้ยนะก็คืออนุมานว่าเป็นธนูก่อนนะพอเป็นธนูอันนี้ผมก็เลยเรียกธนูเทียมไปก่อนนะฉะนั้นราศีและลัคนานะถ้าราศีและลัคนาที่เป็นธนูและมีนท่านจะต้องเตรียมตัวเลยนะในวันที่สี่เพราะว่ามันเป็นหน้าเจ็ดของดาวพระเกตที่จะย้ายราศีนะในจังหวะที่ดาวย้ายเนี่ยมันจะเกิดสภาวะบางอย่างถ้าท่านได้ทำพิธีนี้ปั๊บมันก็พาเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออพาเปลี่ยนไปเลยเลี้ยวถูกทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ เหมือนบางคนแบบธนู โอ้ยทำไมช่วงนี้มันไม่หลุดจริงๆเลย
เออใครบอกธนูยังเหนื่อย
อยากหลุดต้องวันที่สี่นะคะ มีพิธีสำคัญมากๆเลยค่ะ
เนี่ย ร้อนแรงร้อนแรงนะเพราะว่าพระเกศก็จะย้ายไปเล็งดาวประจำตัวนะซึ่งดาวประจำตัวกำลังเดินถอยหลังอยู่พอได้ดาวพระเกศเข้าไปชาร์จพลังป๊าบมันก็ไอ้ที่มันห่อเหี่ยวมันก็จะจืดขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีพลังขึ้นแล้วเราก็ต้องไปดูภูมิเกตของแต่ละคนว่าเป็นภูมิอะไรแล้วมันส่งกำลังอะไรยังไงอีกแต่ผมก็เลยแนะนำว่าธนูและมีนนะดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัส
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะแล้วดาวพระเกตจะเข้าไปเล็งดวงชะตาคือจะไปชาร์จพลังอ่ะจังหวะนี้เป็นการชาร์จพลัง
โอ้อย่างนี้ก็ถือว่า อยากได้ชาร์จเต็มร้อยนะคะ
นี่ไงนี่ไงถึงบอกว่า
เราก็ต้อง มีพลังเพิ่มขึ้น
มันจะเป็นช่วงเวลาพอดีหน้าเจ็ดหลังเจ็ดนะอันนี้คือหน้าเจ็ดก็คือตั้งแต่วันที่สี่และดาวพระเกตย้ายวันที่สิบ
อืม ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นใครที่ชาร์จล่วงหน้าพอถึงเวลาย้ายปุ๊บปิ้งพลิกป๊อกเลยนี่พลิกชะตาเลยนะฉะนั้นจะต้องทำพิธีนะครับพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์เนี่ยในวันที่สี่นะเวลา สิบเก้าจุดห้าเก้า
ค่ะ
นะซึ่งมันก็จะเป็นเทียนสามเล่มอย่างนี้
ไม่เกินกี่โมง
นะ
อืม
ครับอาจารย์
ไม่เกิน ยี่สิบจุดห้าเก้า
อ่า
ค่ะ
นะอันนี้จะต้องทำพิธีหลายหลายคนก็มาให้อาจารย์ทำกันเรียบร้อยก็จองคิวนะตามคิว
ค่ะ
นะเออ
ตอนนี้ยังทันอยู่นะคะ ยังทันอยู่ ยังมีเวลาเพราะเราเลิกตั้งทุ่มหนึ่ง
ถ้าดูถ้าดูคลิปนี้ก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ
ดูคลิปนี้ต้องเป็นรอบหน้า
อืม
มันมีรอบวันที่สิบห้ากับยี่สิบหก
ยังมีเวลาอยู่ค่ะ
อ่าต้องไปรอบหน้ารู้แล้วก็จะเป็นรอบหลังเจ็ดโอเคไหมเพราะว่า
ค่ะ
สิบห้าก็ต้องเป็นรอบหลังเจ็ดแต่นี่เขาหน้าเจ็ดเอาก่อนเลยเปลี่ยนก่อน
อืม
นะเปลี่ยนก่อนรวยก่อนอ้าว
ครับ
วันที่สิบพระเกศย้ายราศีนะครับไปสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสภาวะก่อนนะธนูกับมีนเนี่ย มันจะเป็นสถานะของชีวิตเลย สถานะเลยนะเออสถานะของชีวิตว่าจะเป็นแบบไหน
คือชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปเลย ไม่กลับมาเป็นแบบเดิม
เอออย่างนี้อย่างนี้นะส่วนส่วนสิงห์กับกุมเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ารับเต็มเต็มเลยรับแต่สิ่งดี
อ๋ออันนี้รับแล้วใช่ไหมคะไม่ต้อง
ๆอ่าอ่าแต่แต่ธนูมีนต้องเปลี่ยนสถานะก่อนนะ
ครับ
อืม
แต่แต่สิงห์กับกุมที่เขารับสถานะเลยรับของดีเลย
อา
อืม
เออส่วนมีเมษและพิจิกที่เขา ชีวิตรุ่งเรืองเลย โอเคไหม
ครับ
อันนี้อันนี้ผลก่อนนะแล้วก็มีพฤษภกับตุลเนี่ยเขาเรียกว่า มีเรื่องสุขภาพมีสองแนวแนว
อืม
สุขภาพ หายป่วยไปเลยกับมีอาการกำเริบ
อืม บางคนเป็นอยู่แล้วอาจจะกำเริบขึ้น
อ่ะ อ่าแต่อันนี้ยังไม่ได้แรง
อะไรเงี้ย
หรือหรืออาจจะหะ
นะอันนี้อันนี้เล่าก่อน
ค่ะ
หายดีกว่าเดิม
อันนี้เล่าสภาวะที่ดาวพระเกตย้ายโอเคไหม
ค่ะ
ของคนอื่นไม่ได้พูดถึงนะเพราะว่ามีผลน้อยหน่อยนะครับแต่คราวนี้
ค่ะ อืม
จัดอันดับคนดวงดีประจำสัปดาห์นะ
อา
หนึ่ง ลัคนาสถิต สิงห์และกุม สิงห์และกุมเลยนะ
สิงห์และกุม
อ่าอันนี้คู่กันเลยหนึ่งสองไปเลยนะหนึ่งสองนี่สิงห์และกุมเลยคือเรียกว่าเป็นจัดอันดับคนดวงดีนะ สามเลยนะต่อไปสามเลยนะเพราะเมื่อกี้หนึ่งสองไปแล้วนะ
ครับ
สามก็คือเมษ
เมษ
อ่า สี่พิจิก
พิจิก
อืม ห้ากรกฎ หก ตุล เออ
ครับ
นี่นะอันนี้จัดอันดับคนดวงดีนะ
อันนี้แค่หกลัคนา
หกลัคนาจัดแรงจัดแรง
แล้วที่เหลือทำไมดวงไม่ดีครับอาจารย์
อันนี้ดวงดีประจำสัปดาห์
อ๋อ
จะให้พูดสิบสองเลยไหมล่ะ
<chuckles>
<laughs>
เผื่อบางคน เอ๊ะทำไมไม่มีฉันอะไรอย่างงี้
ประจำสัปดาห์นะคะ
อันนี้แบบที่เขาแบบพรีเมียมโอเคไหมพรีเมียมอ่
อา <chuckles>
จะแบบมันจะแยกเป็นขั้นๆไปนะอาจารย์เออ
า เออถ้าใครมีแบบอะไรความกังวลใจก็ด็อกกระแดกก็เอาออก
อันนี้ดวงชะตาแต่ละคนจะเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวต้องดูดวงส่วนตัว
เอออย่างรอบเนี้ยอย่างรอบนี้เห็นไหมธนูไม่ติดโผกันก็ไม่ติดโผอาจารย์ก็ไม่ติดโผนะเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามันจะมีสภาวะนิดๆหน่อยๆ
อ่า
ทุกทีอาจารย์จะติด
อะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้สภาวะนิดๆหน่อย
เอาออกนะอันนี้ต้องเป็นคน
ครับ
ๆเลยเอาออกอันนี้เขาจะ
เต็มร้อยเท่านั้นนะคะ
happy สุดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ at opendao อ้าวลัคนาสถิตกรกฎนะครับ เรียกว่าพอพระเกศย้ายแล้วเนี่ยนะ จะมีเงินทองไหลมาเทมา
โอ้ อิจฉาเลย
อือฮึ
มีโชคมีลาภ
อืม ค่ะ
มีช่องทางรายได้ มีเหตุแห่งรายได้เข้ามา มีรายได้เสริมมากกว่ารายได้หลักด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะมีอะไรเข้ามาอย่างนี้เลย
อืม แสดงว่าตอนนี้ถ้าใครขายออนไลน์ใครมีธุรกิจอันดับที่สอง
เออใคร ใครอยากทำเสริมอะไรรีบๆทำเลยกรกฎนี่ดีมากเลยนะ
ค่ะทำมาเลย โอ้แสดงว่าดีนะเนี่ย
อ่าดีนะ เอาต่อไปนะครับลัคนาสถิตเมษ
ค่ะ
สิ่งที่คิดสิ่งที่ฝันสิ่งที่รอคอยจะเดินหน้าสำเร็จ เออโล่งใจ
อืม
อืม
นะมีความสบายอกสบายใจนะและจะต้องใช้การพูดใช้การเจรจาใช้การโน้มน้าว จะยิ่งนำพาความสำเร็จมาให้
ค่ะ
นะอืม
ครับ พูดถึงนะครับอาจารย์ ใครที่เคยดูครั้งแรกยังไม่รู้ลัคนาตัวเอง
อืม
ให้แอดไปที่ ไลน์ แอท opendao นะครับ เพราะว่าเราจะใช้วันเกิด เดือนเกิดปีพศเกิด
เออดีมาก
แล้วก็เวลาเกิด
อืม
เออนะใครอยากรู้พอมั่งพึ่งมาดูอ้าวแล้วตกลงเราลัคนาอะไรเพราะ
อืม
อืม
ลัคนากับราศีมันไม่เหมือนกันนะ
เพราะเมื่อกี้อาจารย์พูดกับแท้กับเทียมไปแล้ว
ค่ะ
เออ
อืม
นะก็ต้อง add ไปที่ ไลน์ แอด โอเพนดาวไปถามลัคนาเอาอะไรห้าอย่าง
ครับ อ่ะ เมื่อกี้ไปแล้วเนาะ วัน วันที่เกิดครับ เดือนเกิด ปีพศเกิด แล้วก็เวลาเกิดนะฮะ ปี
สถานที่เกิดด้วย
สถานที่เกิดอีกอันหนึ่งนะฮะ
เออห้าอย่างอืมโอเคนะเอาลัคนาสถิตพิจิก
ค่ะ
ครับ
งานเข้าที่นะเข้ารูปเข้ารอยนะมีอะไรที่วนลูปเป็นไซเคิลแล้วต่อไปนี้
อืมสบายน้องแบงค์
อ่าจะเข้าที่แบบว่าต่อไปก็คือมันลงตัวเป็นล็อกป๊อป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 
ค่ะ อืม วางไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
มันจะผ่านสิ่งที่เคยทำ
ค่ะ
สมมติเรื่องที่เคยทำมาแล้วนะมันจะเกิดขึ้นอีกและให้เราลงล็อกป๊อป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 เกิดขึ้นอีกแล้วก็ลงล็อกป๊อปป๊อปป๊อปเกิดขึ้นอีกโอ้เป็น
ครับ
routine สบายใจ
อย่างนั้นเลย
เออ happy เลย happy เลยเป็นสุดยอดคนดวงดีด้วยนะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าต่อไปนะครับลัคนาสถิตเมถุน
อืม
ให้เน้นนะครับสัปดาห์นี้ทุกเรื่องต้องใช้ความใส่ใจ
อืม
ใช้ความละเอียดถี่ถ้วน
ค่ะ
ใช้ความรอบคอบนะต้องอย่างนี้เลยนะแล้วใช้การสื่อสารนะใช้การโน้มน้าวมันจะสำเร็จแต่จะต้องเรียกว่าแบบมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง
ค่ะ อืม
นะสมมติคุยครั้งที่หนึ่งไม่ได้ก็คุยครั้งที่สองคุยครั้งที่สองไม่ได้ก็สามสี่ห้า
ค่ะ
คือใส่ใจมุ่งมั่น
อืม
แล้วมันจะสำเร็จ
ค่ะ
เรียกได้ว่าต้องมีความพยายามหน่อยหนึ่ง
มีความพยายามนะ
ค่ะ แล้วก็วิธีเสริมดวงอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับท่านลัคนานี้นะคะอาจารย์
อืม อืม
ตอนนี้นะคะเรามีวิธีบวชพระเพื่อเสริมบุญบารมีเพิ่มขึ้น
อืม
บางทีเขาติดขัดเนี่ย อยากจะเร่งบารมีหรือเนี่ยมันติดขัดมากเนี่ย
เออ ชวนคนมาบวช
ชวนคนมาบวชเพื่อเสริมบุญบารมีอะไรที่ติดขัดมันก็จะดีขึ้นนะ
เออ
บวชเองก็ได้หรือชวนคนอื่นมาบวช
คะ ค่ะตอนนี้เราก็จะมีบวชพระที่ถ้ำบัวแดงนะคะ
อืม
ช่วงเข้าพรรษา ก็สามารถนะคะ
อืม
ท่านใดอยากจะร่วมบุญนะคะก็สามารถ
อืม
ไลน์ แอดมาที่ Open Down นะคะหรืออยากจะเป็น
เออ
อ่า อยากบวชเองหรือมีญาติที่อยากบวชก็ติดต่อมาที่ ไลน์ แอด Open Down ว่าต้องการบวชนะคะก็
เดี๋ยวจะทำบุญบวชอย่างเดียวก็ได้ถ้าเดินทางก็ลำบากนะ
ใช่เออเดินทางลำบากก็สามารถ
ในช่วงโควิดนี้
ร่วมปัจจัยมาได้ค่ะ
อืม อ่าโอเคต่อไปนะครับลัคนาสถิตกันนะครับ
ค่ะ
จบปัญหานะเอ่อปลดล็อก
สบาย
อา
เอ่อนะปลดล็อกทุกปัญหาแล้วเดินหน้าแล้วคราวนี้นะเพราะเคยบอกเป็นจุดวกกลับเนี่ยขึ้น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 ตอนนี้ขึ้นจากน้ำแล้วสบายแล้วแต่พอขึ้นมาแล้วคราวนี้ก็ใช้สติปัญญาในการค้นหาทิศทางในการจัดการปัญหาคือมันขึ้นมาแล้ว
ค่ะ อืม อืม
หน้าที่ต่างๆเข้ามาแล้วคู่ค้าคู่สัญญารูปแบบวิธีการมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วแล้วมันปัญหามันจะปลดล็อกสบายใจ
ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม
ที่เหลือคือหลังจากนี้เป็นต้นไปนะสติปัญญา
อืม
วางแผนให้รัดกุมเห็นปัญหาเก่าๆที่เคยมีเอามาแก้ไขซะแล้วทำใหม่ให้มันสำเร็จลุล่วงด้วยสติปัญญา
ค่ะ
นะอันนี้นะชาวกันนะต่อไปนะครับมีนนะงานเนี่ยมันจะมีงานงอกงานงอกคือปัญหางอก
อ๋อ
เออมีนนะ
งานงอกนี่คือไม่ดี
เออปัญหางอกมีอุปสรรคจากงาน
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้แก้ไขนะแล้วต้องเร็วคือต้องเน้นรวดเร็วตัดสินใจโชะโชะโชะอย่าลังเลอย่าช้านะแล้วพอพระเกศย้ายไปกระตุ้นอีก
อืม อืม
เนี่ยมันจะออกแนวงานงอก
ค่ะ
นะถึงให้ทำพิธีนะทำพิธีพลิกล็อก
มีนนี่นะคะอาจารย์นอกจากทำพิธีด้วยแล้วนะคะ
อืม
ยังสามารถนะคะร่วมบุญหล่อเทียนพรรษาด้วย
เออ
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยมันมีปัญหาติดขัด
ให้เป็นแสงสว่างนำทางอืม
อ่า ถ้าเราใช้เทียนในการร่วมบุญเทียนเนี่ยมันจะเป็นแสงสว่างทำให้ชีวิตเราสว่างไสวมากขึ้น
อืม เออ เออ
เป็นการแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งในการทำบุญนะคะก็สามารถนะคะร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อเทียนนะคะหนึ่งต้นอยู่ที่
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย บาทสามารถเป็น
เออให้หล่อเองเลย
เจ้าภาพมาหล่อที่สถาบันพลังพุทธานุภาพเราที่ซอยนวมินทร์เก้าสิบแปดได้นะคะ
แต่ว่าแจ้งเอาก่อน
แจ้งเราก่อนล่วงหน้าว่าโอเควันนี้ขอเข้าไปหล่อเทียน
เออ อืม
ทางทีมงานเราก็จะจัดเตรียมไว้ให้นะคะ
จัดเตรียมไว้ให้
เออ
หรือว่าท่านใดนะคะไม่เป็นเจ้าภาพแต่ว่าอยากจะร่วมบุญก็สามารถโอนเงินมาที่หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ไลน์ at Open Down ได้นะคะ
เออ
ห้าบาท สิบบาท ก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้หมดนะบุญเราไม่ได้เน้นจำนวน
ใช่ค่ะ
เราเน้นที่กำลังจิตจิตใจนะอ้าวมาไฮไลท์และธนูที่เป็นลัคนาแรกที่พูดถึง
ค่ะ สิ่งที่รอคอยอยู่ตอนนี้หนึ่งอาทิตย์นะอาจารย์ใช่ไหมคะ
อ้าว งานหนัก
อีกแล้วเหรอ
แต่สุขใจมันจะวุ่นเลยมันจะอุ้ยนู่นนี่นั่นเนี่ยเนี่ยใกล้บวชเห็นไหมใกล้บวชใกล้ไปถ้ำโอ้มันจะจัดแจงนู่นนี่นั่นประสาทวุ่นวาย
อืม
ค่ะ
งานหนักแต่สุขใจนะแล้วอย่างนี้นะชีวิตหลังจากนี้ไปเนี่ยนะ
อืม
ถ้าท่านได้เสริมกำลังบุญบารมีไว้ให้
ค่ะ
ถึงพร้อมแล้วนะมันจะขึ้นแบบฉุดไม่อยู่แล้วนะ
ค่ะ
เออครั้งนี้คราวนี้นะแบบ ขึ้นแบบฉุดไม่อยู่เลยพุ่งแบบปรี๊ดเลย
งั้นฉะนั้นนะคะ
เออ
ชาวธนูหรือว่าลัคนาธนูจะเป็นธนูเทียมหรือธนูจริงนะคะ
ชาวธนู อืม
แท้ของแท้ยังไง พี่หน่อยก็ขอเชิญธนูทุกท่านนะคะ วันที่สี่ห้ามพลาดเด็ดขาด
ห้ามพลาด
อา
เอออันนี้พี่หน่อยก็ไม่พลาดนะคะ
นะ และโดยเฉพาะงานที่ช่วยเหลือผู้คน
อืม ค่ะ
นะอย่างพี่หน่อยเนี่ยก็ช่วยงานบุญเห็นไหม
อ่า ช่วยหรือว่าท่านใดเนี่ยมีมีหลายท่านนะตอนนี้ธนูเนี่ยคือตอนนี้รองรับอารมณ์หลายคนมากเลย
อ่า เออ
คือพี่หน่อยตอนนี้ขอยืมตรงนี้หน่อย
คืออะไร
พี่หน่อยช่วยหนูตรงนี้หน่อย ฉะนั้น
เออ
ท่านที่ช่วยได้ช่วยไปเลย
เอออ่า
ครับ
พี่หน่อยช่วยไปเฝ้าตรงนี้ให้หนูทีอะไรเงี้ยคือมันเป็นช่วงที่แบบว่าวุ่นมาก
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ฉะนั้นเนี่ยธนูมีเวลาหรือมีกำลังช่วยไปเลยเหมือนที่อาจารย์ว่าในอ่านั่นแหละ
เออเออถ้าเราช่วยใครได้จะยิ่งดีมากเลยนะจะบอกให้นะเพราะว่า
นะคะ
แสดงว่าต้องทำตัวให้วุ่นเข้าไว้เหรอครับ?
คือคืออย่างนี้พระเกศพระเกศเนี่ยเป็นเข้าเรือนสุภะ
มันเป็นช่วงจริงๆนะคะ
นะแล้วก็ไปฉายแสงให้กับดาวพระพฤหัสคือดาวประจำตัว
ค่ะ
นะดาวประจำตัวก็คือเป็นดาวครูอยู่แล้วนะพระพฤหัสเนี่ยฉะนั้นตอนนี้ดาวพระพฤหัสเขาถอยหลังถอยหลังคืออ่อนกำลังแต่มีดาวพระเกตไปส่งกำลังให้
อืม ค่ะ
พอส่งกำลังเสร็จแล้วภูมิภูมิของเขาเนี่ยเ
อืม
ครับ
ป็นภูมิเรียกว่าเป็นภูมิกาลีฉะนั้นอะไรที่เราไปช่วย ไปช่วยเหลือไปแก้ไข ไปเปลี่ยนแปลงจากดี เป็นดีขึ้น
อ๋อ
ไปช่วยเขาเนี่ยโอ้โหมันจะส่งกำลังแบบ มหาศาลเลย
ถ้าถ้ามองว่ากาลีความหมาย
จะส่งกำลังให้ตัวเรา
คำว่ากาลีนี่คือดีไม่ดีอะ?
ก็คือ กาลกินีก็คือไม่ดี
เออ ไม่ดี
ในโหราศาสตร์คือไม่ดี
สิ่งไม่ดีแล้วเราไปซ่อมอ่ะเราไปช่วยเราไปแก้ไข
เหมือนกับ
อืม
โทรศัพท์พังแล้วเราไปช่วย
อืม
มันก็จะใช้ได้ได้ใช้ได้อะไรเงี้ย
อ่าใครที่ไม่โดยเฉพาะนะเรื่องความหวังของคนนะ
อืม
ใครที่เขามีความหวังอ่ะแล้วเราไปช่วยอย่างเงี้ยเราไปให้หวยให้เลขอย่างเงี้ยโอ้โหนี่คือแบบจะยิ่งส่งกำลังให้ดวงดาว
นี่มีน้องพิงค์บอกว่าพี่หน่อยหนูฝันว่าพี่หน่อยให้เลข
เออ เออ
มันไปออกสามตัวตรงกลางอ่ะพี่อะไรเงี้ย
โอ้โห <laughs> นะ
ทำไมไม่ออกสามตัวหน้ากับสามตัวท้ายบอกว่าแต่ตัวที่พี่หน่อยให้ไปอ่ะมันไปอยู่ตรงกลางมันมีหกตัวใช่ไหมคะพี่หน่อยให้ไปสามตัวอยู่ตรงกลางพอดี
เออ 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 มันจะวุ่นแต่สบายใจนะมันจะดีนะธนูเนี่ยคือตั้งใจทำไปเถอะช่วยเหลือผู้คนไปสวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศบุญถึงครูนะมันจะดีมากเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
อ่ะพฤษภนะครับพฤษภ สิ่งที่ผมเห็นก็คืออยากให้ระมัดระวังสุขภาพ
ค่ะ
ทั้งตนเองและครอบครัวและบริวารรอบๆนะมันจะ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างนะถ้าใครที่ไม่เป็นเลยนะไม่เป็นเลยนะ
อืม
ครับ
มีโอกาสเป็นแต่คนที่เป็นอยู่นะมันจะหาย
อืม เป็นอะไรอาจารย์
เป็นอะไรก็ได้เกี่ยวกับสุขภาพ
งั้นต้องระวังสุขภาพกำลังยอดฮิตตอนนี้นะคะ
เออ ไอคนที่เป็นอยู่อ่ะมันจะหาย
พฤกษ์ต้องระวัง อ๋อที่เป็นอยู่แล้ว
เออไอคนที่ยังไม่เป็นมันจะเป็นเออเอางี้นะ
ค่ะ
อ่าต่อไปนะครับตุล ตุลนี้ก็สุดยอดคนดวงดีนะเพราะว่าเรียกว่ามีความสุข happy
ครับ
นะตุลนะ
เมื่อกี้ก็หกลัคนานะคะ
เป็นสัปดาห์แห่งโอกาสมีความสุขมีความสบายใจนะแต่ถ้ามีความสงสัยสิ่งใดใครมีลูกให้ถามลูกและเชื่อลูกโอเคไหมนี่นะจะดีนะมีความสำเร็จจากคนอายุน้อยนะถ้าใครไม่มีลูกก็ท่านจะมีความสำเร็จจากคนอายุน้อยอะไรอย่างนี้นะ
อืม
เพื่อนร่วมงานได้ไหมครับอาจารย์ที่อายุน้อยกว่า
ได้ ได้เอออ้าว ลัคนาสถิตมังกร นี่นะเหมือนกันเลยระวังสุขภาพนะระวังปัญหาสุขภาพ
อืม ในเรื่องอุ้มนะคะ
ตนเองและครอบครัวนะเรียกว่า ส่วนถ้าเป็นเรื่องอื่นอันนี้เรื่องเรื่องที่ระวังนะส่วนถ้าเป็นเรื่องอื่นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรดีหมด
ค่ะ
นะแต่ให้ระวังสุขภาพแค่นั้นเองจะได้รับผู้สนับสนุนนะหรือถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ก็จะได้รับทางออกหรือมีคนมาบอกยาดีหมอดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
สิงห์และกุมจะพูดพร้อมกันเลยนะเพราะว่าเด็ดยิ่งกว่าเด็ดนะเด็ดเด็ดพร้อมกันเลยนะ
ค่ะ
สิงห์กับกุมเนี่ยนะเรียกว่าเป็นสุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์
ครับ
นะแล้วก็ ในสัปดาห์นี้
อืม
จะเกิดการเชื่อมต่อกำลังครูประสิทธิ
ค่ะ
นะผมใช้คำนี้นะ ฉะนั้นใครที่ นับถือ หรือศรัทธาบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร
อืม
สวดเยอะๆนะสวดมนต์นั่งสมาธิระลึกถึงบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรพระอาจารย์พินทุมหาปัญโย หรือแม้กระทั่งตัวผมนะโดยเฉพาะนักเรียนสมาธิที่ยกผ่านครูกันไปแล้วนะ
ค่ะ อืม
ท่านระลึกให้ดี ระลึกถึงบุญด้วยบุญอะไรที่ได้ทับร่วมกับผมบุญบวชบุญหล่อเทียนพรรษาได้มาฟังเสียงเจริญพระพุทธมนต์ในวันหล่อเทียนพรรษา ระลึกถึงบุญ
ค่ะ
จะเกิดนะสิงห์เนี่ยจะเกิดอำนาจบารมีเกิดอำนาจบารมีมีวาสนาบารมี
อืม
ส่วนกุมเนี่ยนะจะเกิดเป็นเรื่องของ บริวารนะบริวารสำเร็จมิตรสหายเกื้อกูลมันจะขึ้นอย่างนี้เลย
ค่ะ อื
อ่าเนี่ยครบถ้วน
ครบถ้วน
เรียบร้อย
อ่าครบถ้วนทุกลัคนา
นะคะ ค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมอย่าลืมไปกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วไว้ให้ด้วยนะครับและกดปุ่มกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่มีพิธีกรรมอะไรมีงานบุญดีๆอะไรผมก็มาลงปุ๊บท่านก็รู้ก่อนเลย
ค่ะ
ครับ ยังมีอีกสองช่องทางนะครับที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือเพจ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงครับ อย่าลืมมากดติดตามด้วยครับ หรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะฮะ จะมี ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net ภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์ความรู้ธุรกิจต่างๆครับผม
ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เรายังมี เอ่อ ช่องสถาบันก็คือช่อง YouTube นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่อง
สถาบันพลังพุทธานุภาพ
ใช่ จะเป็นเรื่องทำบุญล้วนๆเลยนะคะ
ทำบุญธรรมะอย่างเงี้ยนะอืม
บางคนไปมาแล้วนะคะ ไม่รู้จะดูคลิปที่ไหนนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปนะคะ เกี่ยวกับทำบุญทั้งหมดเลยของ สอง ปีที่ผ่านมานะคะ
อ่าเป็นงานบุญนะแล้วก็บทสวดมนต์
อยู่ที่ช่อง ค่ะ อยู่ช่องสถาบัน
มนต์คาถาพิธีกรรมต่างๆนะกดติดตามไว้ด้วยสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ
ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ อืม ค่ะ
แล้วก็ใครที่อยากพูดคุยกับผมนะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์กลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
อืม
นะท่านกดที่ลิงก์เข้ามาคุยกันได้
ค่ะ
นะไม่ถามดวงนะไม่ถามดวงแล้วก็ไม่ถามเรื่องยืมตังค์อย่างเงี้ยนะถ้าถ้ายืมตังค์จะให้ยืมแบงก์กับพี่หน่อย
อาจารย์ยืมตังค์หน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมค่ะ
เอออะไรเงี้ยนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ